สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
สวัสดีครับ
Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนู
ตำหมึกครับมื้อนี้ตำหมึก ผักก็สิมีผักกาดกรอบบักถั่ว นี่ลวกผักลวกผักคะน้าครับต้นอ่อนทานตะวันนำครับมื้อนี้
เอามาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มามาครับมากินตำหมึกนำกันครับมื้อนี้
ตัวนี้ไข่ได้เนี่ยหมึกไข่
ตัวพอดีคำเลย ตัวละคำ
เห็นว่าตัวจั่งซี้ก็ไข่เด้พี่น้อง อื้อหือ
อืมตัวละคำมาเลย
จวดๆ คำใหญ่อยู่เดะ อืม อืม
ลงทะเลครับมัน
คะน้าลวกนี่ก็หวาน อืม แซ่บเนาะ
อืมครับ
จนอ่อน อืม หัวมันหลุดออกเนาะ เป็นหมึกหยังล่ะเนี่ย หมึกหอม หรือหมึกอิหยังเกาะ หมึกกล้วย หมึกกล้วยลอก ลอกหนัง แม่นบ่นี่ อืม
ไปถามแม่ค้าอยู่แต่ข้อยลืม <laughs> มันหมึกหยัง นี่นะขอน้ำขอเนื้อ
โตละคำ คำละโต มุม อืม
อืม
ติดกาบ
<laughs>
บ่ได้แกะกาบออก อืม <laughs>
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
จวดจาดบ่
จวด มื้อนี้ฝีมือเพิ่นตำพี่น้อง อืม เบิ่งค่ะ
อืม
เป็นจั่งใดคะฝีมือเจ้าของ
แซ่บ <laughs> ก็แซ่บแล้วเนาะฝีมือเจ้าของเนาะ
พู้นน่ะ
บักพริกหลายหลายแล้วพริก
อืม ติดแต่อัน อิหยังเขาเอิ้นอิหยัง กระดองหลังบ่ อืม อืม มันบ่ได้ถอดออก อืม ก็ต้องกินคะน้าลวกหวานหวานใส่
หวานเด้อว่า
อืม
มาเด้อเวลาเราไปผัดมันหวานแซ่บเนาะ
อืม เพิ่นว่าแบบกินอิหยังเกาะ แบบกิน อั่น ลำ กินลำกินก้าน ใบจะบ่ค่อยมี บ่แม่นบ่ค่อยมี ใบบ่ยาว <laughs> อืม ยังหยาบจักหน่อยอยู่เนาะ
หือ
ยังหยาบจักหน่อย อืม
ก็พอดีกินอยู่ก็บ่ถึงขั้นว่าหยาบอืมไข่ ไข่หมึกนะครับ
อืม ตำแบบจ้วดๆ มื้อนี้ว่าสิไปหาเห็ดแล้วเด้อพี่น้อง แต่เห็ดมันเซาออกอะ
รอถ่ายฝนตกก่อน
ถ้าสิว่าคำละโตก็ยำยากจักหน่อย อืม อืม อืมตัวง่ายๆใส่เต็มที่เลย มักตรงหนวดอืม
เกิดมันแซ่บบ่
แซ่บ หมึกอันนี้จริงๆก็เอาไปผัดเนาะ
แม่นผัด
ผัดกะเพรา แซ่บเลย อืม ใส่เม็ดกระถินปลาร้านัวๆเนี่ย แซ่บจวด อืม
โอ้ จวดดีกว่า
อืม อืม มื้อนี้ใช้เวลาบดเคี้ยวจักหน่อย อืม ดอกเดียวขม เบิดบ่เนี่ย
หืม
พอแล้วเด้อ
พอแล้วบ่
อืมพอแล้ว
<coughs>
อืมอืม
เป็นจั่งใด
เน้นใส่แขวอันอย่างคัก อ๋อ
ครับ ผักตัวนี้จะขมนะ
อื้อหือ ตำหมึก แต่ว่ามันบ่แม่น อั่น อิหยังเกาะ มันบ่แม่นหมึกกล้วยแบบ อั่น ตัวใหญ่ใหญ่คล้ายคล้ายหมึกที่เพิ่นเอามาเฮ็ดอิหยังเกาะ หมึกช็อตน่ะแม่นบ่ น่าจะคล้ายคล้ายกันเนาะ มันตัวน้อยน้อย เห็นมันตัวน้อย เรียบร้อยเด้อบัดนี้ ต่อ
โอ้ แน่นอนอยู่ครับหมึกมื้อนี้ จวดจ้าดดีครับฝีมือเจ้าของคือเก่าครับมื้อนี้
ตำแบบน้ำนัวๆเนาะ
อืม
อ่ะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ